กระแตหนิงเสียงสั่นเครือเปิดใจปมแตกหักขอจบทุกรอยร้าว อีกหนึ่งคู่เพื่อนซี้ที่คบกันมานานและมีปัญหารอยร้าวจนใครๆก็ติดตามเรื่องราวของพวกเขาระหว่างหนิงปณิตากับกระแตศุภักษร โดยที่ผ่านมาทั้งคู่เคยมีปัญหาทะเลาะกัน แต่ถึงแม้ว่าจะมีปัญหากันแต่ยังคบพบเจอกันและเป็นเพื่อนกันอยู่ ล่าสุดเธอทั้งคู่จูงมือมาเปิดใจที่ปัญหาเกิดขึ้นผ่านกระแสทางด้านมดดำ ถามขึ้นมาว่าตีกันหรือเปล่าโดยทางด้านหนิงนั้นได้เผยว่าจริงๆเรื่องต้องบอกว่าหนิงได้พูดกับมดแล้วว่าเรื่องนี้เราควรพูดไหมเราควรจะข้ามไหมเพราะทุกครั้งที่เป็นข่าวพอเป็นข่าวทุกครั้งก็ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับหนิงและกระแตมันคือกระแสสังคมที่ติดลบวิพากษ์วิจารณ์โดยที่หนิงเองก็ไม่เคยพูดกระแตไม่เคยพูดแล้วสาเหตุที่เราไม่พูดแล้วทนให้กระแสสังคมว่าเราแบบนั้นหนิงก็อยากพูดความจริงให้คนตาสว่างอย่างพูดจริงๆแต่พูดไปมันไม่มีประโยชน์มันมีผลกระทบต่ออีกหลายๆคนด้านกระแตก็บอกว่าเอาจริงๆเราเป็นเพื่อนกันมาเราควรมีความรักให้กันและกันเราอยากที่จะเก็บความรู้สึกที่ดีต่อกันก็เลยเลือกที่จะไม่พูดก็บอกพี่หนิงว่าเราไม่ต้องพูดถึงมันผ่านไปซึ่งมันผ่านมา2 ปีแล้วซึ่งเราอยู่นิ่งๆเราไม่พูดเราก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดไม่ทำร้ายใครดีที่สุดแต่พอมันกลับเข้ามาอีกครั้งกลับรู้สึกว่าทำไมเราต้องมานั่งโดนแบบนี้จริงๆวันนี้เราบอกไม่อยากให้สัมภาษณ์เลยต่อมาหนิงและกระแตน้ำตาไหลกลางรายการทางด้านมดดำได้พูดว่าเรื่องนี้มันจบลงแล้วหลังจากนี้จะไม่มีใครถามอีกแล้วตัวมดดำเองก็ลำบากใจที่ต้องถามแต่อยากจะบอกสังคมว่ายังไงเพราะว่ายังไงว่าอยู่ดีๆเพื่อนที่เคยสนิทกันทะเลาะกันแต่ไม่มีต้นสายปลายเหตุด้านกระแตเสริมว่าทุกอย่างมันมีเรื่องอยู่แล้วล่ะค่ะแต่ว่าเรื่องบางเรื่องเรามั่นใจว่าเขาก็ไม่อยากให้เราพูดเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่โอเคกับตัวเขาเองหรือกับใครก็แล้วแต่แต่รอบตัวเขาเขาก็คิดว่ามันควรจะจบอยากให้จบตั้งแต่วันนี้ ด้านหนิงเสริมว่าสิ่งที่เราได้ยินมาเราอยากจะพูดอยากจะบอกสังคมว่ามันคืออะไรเรื่องมันคืออะไรแต่มันพูดไม่ได้แล้วถ้าเราอยากจะพูดทุกอย่างมันจะพังหมดไม่พูดดีกว่าครั้งนี้ยอมให้ทุกคนมาลงที่เราแล้วเลิกถามหนิงเรื่องนี้สักทีอันนี้หนิงขอเลย